วัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศสเปนนะคะ ประเทศสเปนนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องมารู้จักธงชาติของประเทศสเปนก่อนนะคะ ค่ะ ต่อมาเราก็จะมารู้จักว่าประเทศสเปนนะคะตั้งอยู่ในยุโรปนะคะ ประเทศสเปนตั้งอยู่ในยุโรปและก็เมืองหลวงของประเทศสเปนคือมาดริดค่ะนะคะ ต่อมาเราก็จะมาที่ขาดไม่ได้เลย เราจะมาเริ่มเป็นประเพณีทักทายนะคะ ประเพณีทักทายของประเทศสเปนก็จะแตกต่างจากประเทศเรานะคะ เวลาชาวสเปนเนี่ยเขาเจอกัน เขาจะต้องกล่าวคำทักทายสวัสดี เขาจะพูดว่าโอลา แล้วเขาก็จะใช้มือใช้แก้มประทานอภัยนะคะ เขาก็จะใช้แก้มนะคะ ทั้งสองข้างเนี่ยชนกันแป๊บแป๊บอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะทำเสียงอย่างนี้นะคะ เป็นแบบว่า อย่างประเทศเราเราเนี่ย ถ้ามาอยู่ประเทศสเปนใหม่ๆ ก็จะเขินอายนะคะ อย่างอย่างนุชเนี่ยก็จะเขินอายเหมือนกันค่ะ เขินอายจนทุกวันนี้บางครั้งก็เขินอายนะคะ เพราะว่าประเพณีไทยของเราก็ไม่ได้ทำเช่นนั้นนะคะ ต่อมาเราก็จะมารู้จักเกี่ยวกับการที่เราจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะ เราจะไปหาหมอที่โรงพยาบาล เราจะต้องนัดวันก่อนนะคะ ค่อยไป คุณหมอจะให้เวลานัด แล้วเราก็จะไปนะคะ ถ้าสมมติว่าเราต้องใช้ยานะคะ ในโรงพยาบาลนะคะ หรือศูนย์สุขภาพนะคะ ที่ประเทศสเปนนะคะ จะไม่มียาจ่ายให้เราในโรงพยาบาลนะคะ คุณหมอก็จะเขียนใบสั่งยาให้เรานะคะ เราก็จะไปซื้อที่ร้านขายยานะคะ ถ้าคุณหมอสั่งยาให้เรานะคะ สมมุติว่ายาตัวนี้มีราคา ยี่สิบ ยูโรนะคะ คุณหมอสั่งให้แล้ว เราต้องจ่ายแค่ สองถึงสาม ยูโรค่ะ ถูกมากนะคะ ยา แต่ถ้าเราไปซื้อเองก็ได้เป็นบางตัวนะคะ บางตัวก็จะไม่ขายให้นะคะ ต้องไปให้หมอสั่ง แต่บางตัวซื้อได้ แต่ก็จะราคาไม่เหมือนกันกับที่คุณหมอสั่งให้นะคะ ต่อมาทางประเทศสเปนก็จะมีการช่วยเหลือผู้ที่อยู่คนเดียวใช้จ่ายไม่พอนะคะ สมมติว่าถ้ากรณีนุชเนี่ยเลี้ยงลูกคนเดียว ทำงานคนเดียว ต้องเช่าบ้านอยู่นะคะ เราก็จะสามารถไปยื่นใบสมัครรับการช่วยเหลือนะคะ ทุกเดือนเราก็จะได้ไปรับอาหารแห้งนะคะ แบ่งเบาภาระของเรานะคะ ก็จะมีการช่วยเหลือนะคะ ต่อมาก็เป็นการ เราก็จะมาพูดถึงภาษาของประเทศสเปนนะคะ ภาษาของประเทศสเปนจะพูดภาษาสเปนสเปนนะคะ เป็นภาษากลางนะคะ แต่ว่าแต่ละพื้นที่นะคะจะมีภาษาเป็น อของตัวเองภาษาพื้นบ้านนะคะ เช่น ภาษาอีสาน อย่าง ประเทศไทยก็จะมีภาษาอีสาน ภาษาใต้ ภาษาเหนือนะคะ ตาม ตาม พื้นที่ต่างๆนะคะ แต่ที่นี่ก็เป็นเหมือนกันแต่จะมีความแตกต่าง เช่น บางแคว้นนะคะ เขาจะใช้ภาษาที่ไม่ใช่สเปน แต่ ทว่าเขาจะ ไม่ใช้ภาษาสเปน ในเอกสาร นะคะ อย่างประเทศไทยเรา พูดทุกภาษา ตามพื้นที่แต่ภาษาที่ต้องใช้ ในเอกสารของเราคือภาษาไทยใช่ไหมคะ แต่บางที่ในสเปนเขาจะใช้ภาษาพื้นที่ของเขาเลยค่ะ เป็นภาษาของเขาเลย แม้ว่าจะเป็นเอกสารใดๆก็ตาม เขาก็จะใช้ภาษาของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็มารู้จักกับอาหารของประเทศสเปนนะคะ อาหารที่ขึ้นชื่อของประเทศสเปน อาหารจานเด็ดของประเทศสเปนนะคะ ก็คือ คล้ายๆข้าวผัดบ้านเรานะคะ แต่ทำคนละวิธีและแตกต่างกันไปนะคะ วิธีทำของเขาก็จะอาจจะยุ่งยากกว่า ข้าวผัดบ้านเรานะคะ ข้าวผัดภาษาสเปนก็จะมีชื่อว่า ปายานะคะ เป็นข้าวผัดของคนสเปนนะคะ ใครมาประเทศสเปนอย่าลืมนะคะ คนที่มาประเทศสเปนก่อนอื่นต้องทานก่อนนะคะ จะได้ รู้ว่ามาถึงประเทศสเปนนะคะ แล้วก็ชาวประเทศสเปนก็จะทานนะคะ ทานหอย นุชไม่ทราบนะคะว่าบ้านเราเขาเรียกว่าหอยอะไร เหมือนหอยที่มันอยู่ในป่าอาจจะเรียกว่าหอยเลื้อยหรือหอยอะไร ไม่แน่ใจนะคะ ก็มีรูปให้ดูนะคะ เป็นหอยที่อยู่ตามป่านะคะ ก็จะเก็บมาทำเป็นอาหารนะคะ แล้วก็ชาวสเปนนิยมทานนะคะ ทานขาหมูเป็นขา ขาใหญ่ๆนะ อย่างในรูปนี้เลยค่ะ ช่วง ช่วงวันคริสต์มาส ช่วงวันคริสต์มาสปีใหม่นะคะ เขาจะซื้อเป็นขามาห้อยไว้ที่บ้านเลยนะคะ ก็ ก็มี เพราะว่าประเพณีบ้านเขา ก็เหมือนบ้านเราละค่ะ คริสต์มาสปีใหม่ ครอบครัว ก็อยู่ด้วยกัน ทานอาหารด้วยกันนะคะ แต่ว่า วัน วันที่จะเขาดาวบ้านเราใช่ไหมคะ เขาดาวบ้านเรานี้ก็คือ เราก็จะไปเขาดาว ก็คือจะไปอย่างที่เราไปกันละค่ะ แต่ที่นี่นะคะเขาจะทานองุ่นนะคะ ทานองุ่น เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาเล่าให้ฟัง ถ้าเราเล่าเยอะไปเดี๋ยวจะยาวนะคะ เดี๋ยว เพื่อนๆอาจจะเบื่อนะคะ เราก็เล่าเท่าที่เรา คัดกรองมานะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ก็วันนี้นะคะ นุชก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เกี่ยวกับ ประเทศสเปนนะคะ นุชก็จะมีคลิปใหม่ๆที่เกี่ยวกับประเทศสเปนออกมาอีกนะคะ ก็ค่อยๆไปนะคะ เพราะว่านานเกินไป เพื่อนๆอาจจะ อาจจะไม่มีเวลาฟัง แล้วก็ อาจจะเหนื่อยจากการทำงานมาหรืออาจจะฟังนานเกินไปแล้วรู้สึกเบื่อนะคะ วันนี้เราก็พอเท่านี้นะคะ ก็ ขอฝากไว้ก่อนหนึ่งอย่างนะคะ คลิปหน้าเราจะเริ่มมาเรียนเกี่ยวกับ ภาษาสเปนนะคะ อย่าลืม subscribe ไว้นะคะ ติดตามไว้นะคะ ภาษาสเปนที่เราจะสอนนะคะ ที่นุชจะสอนเนี่ย ก็จะเป็น ที่นุชได้เรียนจากประเทศสเปนนะคะ จากโรงเรียน โรงเรียนเรียนภาษานะคะ ก็จะได้สอนไปตามขั้นตอนที่ ที่เราได้เรียนมานี่แหละค่ะ แล้วก็จะมีประโยคที่เราใช้ได้จริง แบบบางคนอาจจะ ลัดหน่อย ไม่อยากจะเรียนแกรมมานะคะ ลัดหน่อยก็จะมีลัด ก็จะมีประโยคบ้างแกรมมาบ้างนะคะ สับสับกันไปนะคะ ก็จะมาเล่าเรื่องต่างๆด้วยสับกันไปนะคะ ก็วันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ ติดตามนะคะ เจอกันแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย